สวัสดีครับพวกผมป้องกับ คุกกี้รัน OvenBreak กับช่อง SunnyLiu นะครับวันนี้ก็แก้มือจากคลิปสำรวจ part ที่แล้วนะครับไม่ <laughs> ไม่รู้ว่าทิ้งช่วงไปนานหรือเปล่า ก็คือก่อนหน้านี้เราได้ตาแรกที่เราเล่นนักสำรวจเป็นเครื่องยนต์แล้วก็สมบัติใหม่แล้วก็ผัดเจ้าตัวบูพายใช่ไหมอันนั้นเราลองได้ประมาณสามเจ็ดหนึ่งแต่ตอนนั้นอ่ะ เราเล่นผัดแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออแล้วก็เราก็มีคลิปที่สองที่เราใช้เป็นเจ้าตัวเส้นนี้แหละแต่เราเอาเครื่องยนต์ออกเออแล้วก็ใช้เป็นลายแทงแล้วปรากฏว่าเอ้ยเจ้าตัวส้มมันลากไปไม่ถึงด่านสุดท้ายผมก็เลยอ่ะแก้มือใหม่อันนี้น่าจะอันสุดท้ายจริงๆแล้วมั้งก็เลยเป็นเจ้าตัวเส้นนี้นะครับแล้วเส้นนี้แต้มดีไม่ดีเนี่ยอันนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันโอเคนะคือผมไปเจอในกลุ่มมาเขาแชร์กันว่าไปเจอคนนึงใช้เส้นนี้แหละแต่เขาใช้ผัดสองเป็นสับปะรดได้สามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านซึ่งอ่ะสามร้อยเก้าสิบเอ็ดมันเยอะจริงแต่คุณคิดดูครับเอาสับปะรดมาเป็นผัดสองอ่ะมันเสียของมากเลยเว้ยตามจริงถ้าผมใช้สับปะรดเป็นผัดสองเนี่ยผมว่าสี่ร้อยล้านน่าจะได้อยู่น่าจะมีสิทธิ์อยู่สำหรับเจ้าตัวเซตนี้แต่แบบว่าเอาสับปะรดเป็นผัดหนึ่งมันดีกว่าอยู่การเป็นผัดสองอยู่แล้วไงก็เลยแบบรู้สึกเสียของนิดนึงก็ขัดหูขัดใจตัวนิดนึงแต่เราไม่ได้กล่าวแบบว่าให้มันแต้มเยอะเวอร์นะเราผมก็อยากแชร์มันที่มันคิดว่าเล่นได้จริงๆด้วยก็เลยใช้มันผัดส้มเพราะผมว่าหลายๆคนน่าจะมีส้มกันประมาณนั้นนะครับไม่กลับไปใช้บูพานซ้ำแล้วเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะมีคลิปผัดบูพานหลายๆอันอยู่ก็เดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนโอเคเป็นเจ้าตัวเซตนี้นะครับอืมมา test กันเลยดีกว่า เราก็จะเล่นคล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วที่เราใช้กับเจ้าตัวสมบัติไอ ที่เป็นสายทำแต้มล้วนเลยอันนี้ก็มีเครื่องยนต์มาอันนึงก็จะคล้ายๆอันแรกหน่อยแต่เราเล่นให้มันดีกว่าอันแรกได้นะครับ ฟึบฟึบฟึบ นี่บินทิ้งท้ายนะครับบินไกลโอ้แต่เราพลาดเยลลี่หมีไปอยู่นะมันเก็บไม่ได้อยู่แล้วช็อตเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้จบที่สี่สิบเอ็ดล้านนะการกระโดดรอบแรกนะครับลากไปไกลมากที่มันแต้มมันดูเยอะกว่าตอนที่เราไม่ใส่สมบัติวิ่งเร็วต้องบอกก่อนนะครับว่าเพราะเครื่องยนต์ด้วยเครื่องยนต์มันเพิ่มระยะนะครับมันเพิ่มระยะการใช้ skill ทีนึงปุ๊บเครื่องยนต์มันก็ดึงระยะไปไกล ตอนแรกผมว่าจะเอาแอปเปิลออกนะคิดไปคิดมาอ่ะไหนก็เราหมดเพชรไปตั้งแบบโอ้โหกี่หมื่นน่ะตีเป็นเพชรก็เกือบห้าหมื่นแล้วก็ไม่เอามาใช้ก็เสียของยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมล่ะก็เลยเอามาจัดสักหน่อยแล้วกันนะครับเหมือนเหมือนเหมือนรู้ตัวว่าจะต้องอกหักแต่มันก็ทำไงได้มันอาจจะดีก็จริงๆก็ได้นะครับใครจะไปรู้เออเพราะว่านักสำรวจเป็นตัวที่ทำระยะได้ดีนะครับ นี่ โอ้รอบนี้เราก็ทำระยะมาดีนะอาจจะมีสิทธิ์ที่ว่าตัวเดียวอ่ะลากไปถึงเจ้าตัวขวดเลือดใหญ่ก็ได้นะ แต่ทีนี้ผมไม่ค่อยอยากถึงเท่าไหร่ผมอยากให้ส้มมันไปเก็บแต่ถ้าแบบถ้าเป็นนักสำรวจมันต้องไปถึงจริงๆอ่ะอาจจะดีก็ได้อ่ะไม่รู้ลองดูลองดูก็ไม่เคยมาเล่นไม่เคยลองเล่นแบบเวแบบว่าให้จนตัวเนี้ยลากไปถึงขวดเลือดใหญ่มันอาจจะดีกว่าก็ได้นะสมมติเออถ้าไปใช้สมบัติ รองเท้าเพิ่มอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยใส่แทนแอปเปิลอาจจะดีกว่าก็ไม่รู้นะครับลองไปเรื่อยนะครับเออผมก็ชอบลองอ่ะว่ารู้แหละว่าบางอันลองมันก็ fail บ้าง success บ้างก็ลงหมดอ่ะ <laughs> อันไหน fail เราก็จะรู้ไงว่าเอ้ยอันนี้ผมลองแล้วแล้วรู้ว่าไม่ work นะครับจะได้แบบบางคนไม่รู้จะได้ไม่ต้อง request ซ้ำอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะผมก็อยากเล่นด้วยนะสำรวจในอย่างที่บอกไปเป็นตัวที่ผมชอบเล่นในระดับหนึ่งนะไม่งั้นไม่มาเป็นหน้าปกช่องหรอก <laughs> เออ เป็นตัวสนุกอ่ะมันปีนสนุกดี โดด โดดหนึ่งโดดสอง โอ้ได้ตัวใหญ่แล้วก็ไม่ต้องโดดแล้วครับได้ตัวใหญ่มันก็ทำระยะให้ถึงอยู่แล้ว ความจริงเราตกหลุมก็ได้นะเพื่อเอาระยะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ต้องใช้ skill เลือดมันเหลืออยู่ดีนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แต่ไม่โดดดีกว่าเพื่อความชัวร์ผมเสียวไง ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ไงว่าถึงไม่ถึงอันไหนดีกว่า เพราะว่าณวันที่อัดตอนอัดคลิปนี้มันยังไม่ค่อยมีคนลองนักสำรวจส่วนใหญ่ไปลองนักกล้ามกับเจ้าตัว Apple กัน เออมันเป็นมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้รับความนิยมในการทดลองนะครับสำหรับเจ้าตัวนักสำรวจ เนี่ยผมว่าตกหลุมได้นะ เลือดยังเหลือๆเลย ตกหลุมเพื่อเอาอะไรถามว่าบางคนสงสัยเพื่อเอาระยะนะครับ ตอนนี้จบโอ้โหสอง สองเท่าไหร่วะเนี่ย นี่อ่าเอาส้มมาเก็บขวดเลือดใหญ่แทนแล้วกันนะครับ เอาส้มเป็นเดอะแบก เพราะเดี๋ยวนี้ผมเห็นหลายๆเซตอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตของเจ้าตัวคุกกี้ดอยก็ใช้ส้มเป็นผัดสองแล้วแบบแต้มเกือบสี่ร้อยล้านนะครับ เยอะกว่าใช้เป็นบูพายผัดสองอีก ก็เลยมาลองไปเรื่อยๆด้วยสำหรับเจ้าตัวส้มนะครับ แต่ผมว่าส้มมันก็ได้ไม่ได้จบทุกเซตหรอกบูพายไม่ได้ทุกเซตใช่ไหมแต่ส้มมันอาจจะมีข้อจำกัดว่าต้องเป็นตัวที่แบบเฮ้ยเพิ่มเลือดด้วยอะไรเงี้ย มันทำให้ระยะมันได้ไกล อืม มา ต้องให้สัตว์เลี้ยงมันช่วยผลิตพวกเลือดอะไรบ่อยๆนะ เนี่ยมาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บเลย ไปอีกหนึ่ง ตี ถ้าถึงคุณเลือดใหญ่ไหมเนี่ยเริ่มเสียวๆแล้วนะ <laughs> ให้เสียวทุกทีเลยพอมาไม่ใช้ผัดสองอ่ะเราไม่ค่อยรู้สึก safety เท่าไหร่นะ จริงไหม ได้อยู่มั้ง ก็เกือบๆนะ นี่ได้อยู่ได้อยู่โอเค ลงอกลงอก ก็เลือดเหลือไม่เยอะนะ ตีไป โอ้โห แต้มไม่เยอะเลยแฮะ สามเจ็ดหกโอ้เยอะกว่าไอตาแรกอะเราใช้ผัดบูพายเราได้สามเจ็ดหนึ่งแต่นี่สามเจ็ดหกแต่ไอตอนนี้ผมว่าเราเล่นดีกว่าตาแรกนะ สรุปสงสัยต้อง come back to basic แล้วมั้งไปเป็นบูพายป่ะเนี่ย <laughs> เป็นไปได้มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับอะไรวันนี้เอาลองแบบลองแบบสนุกสนุกเออบางทีเราได้ลองเซตที่ไม่รู้ว่าแต้มดีไม่ดีมันก็เป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะประมาณนี้แล้วกันใครใครอยากให้ลองเซตอะไรนี้ก็สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ